กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลูกพี่พาพังกับผมลูกพี่เมฆครับ และวันนี้เป็นวันที่สัญญากันไว้ว่าเมื่อเรามีตัวไอคอน สามตัวที่ต้องใช้ปลอกแขนกัปตันทีมแรกนั้นเราจะมารีวิวให้เห็นกันว่าท่านผู้ชมควรจะเลือกตัวไหนลงมาเล่นในทีมในภาคต่อไปนะครับตอนนี้ผมมีครบแล้วทั้งสามตัวเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนก่อนนะครับขออนุญาตเปลี่ยนก่อน อ่า นั่นก็คือราอูกอนซาเลส สตีเฟนเจอราร์ด แล้วก็ซาเนตินะครับสามตัวนี้จะมีแค่หนึ่งตัวเท่านั้นที่ท่านผู้ชมไม่ใช่สายเปิดแพ็คเนี่ย แลกด้วยปลอกแขนกัปตันทีมได้เรารีวิวราอูไปแล้วนะครับเรารีวิวซาเนติมาแล้ววันนี้เราจะรีวิวเออขออภัยเรารีวิวเจอราร์ดมาแล้วกับราอูมาแล้วเราจะรีวิวซาเนติในคลิปนี้และเปรียบเทียบกันในท้ายคลิปว่าสามตัวนี้ตัวไหนที่ท่านผู้ชมควรจะแลกมาเล่นแล้วก็คุ้มค่าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก่อนอื่นวันนี้มีอัปเดต patch นะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนรูปภาพตัวผู้เล่นเยอะเลยสวยมากนี่ครับ เนม่า เคียซ่า เป็นภาพใหม่หมดเลยนะนี่ครับสกินเนียเอสซูปิยานเมื่อสักครู่ก็โรนัลโดเนี่ยนะ สวยเลยนะครับเนี่ยดิเอโกโจต้า มูโกโก้มูโกกูอะไรพวกนี้นะครับ มีหลายตัวเลยที่เปลี่ยนแล้ว นะ โอเค เดี๋ยวเราไป สัมผัสกับซาเนติกันสักนิดนึงว่าเล่นจริงแล้วเป็นแบบไหนเปิดบอลเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่า สามตัวเนี่ยควรจะเลือกตัวไหนด้วยการเปรียบเทียบในช่วงท้ายคลิปนะครับอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับไปไปดูกันครับมาดูกันในเกมนะครับตอนนี้ผมก็อยากได้ตัว ซี ดี เอ็ม อีกสักตัวแล้วก็ ซี เอ็ม อีกสักตัวเหมือนกันนะอยากได้ Enzo Fernandez แล้วก็น่าจะเป็น เอ็มพันซูไหมครับ ซี ดี เอ็ม ที่สามารถไปต่อได้ในภาคหน้า เพราะว่าเราเล่น holding เป็นหลักซะด้วย ตอนนี้ติเล่นในแบ็คขวานะครับแล้วก็ผมเอาลาอูลงเป็นตัวจริงด้วยสำหรับเกมนี้ แข่งชิปเพ่งอะคุณลิด ยังไงก็ยังเป็นตัวที่โกงที่สุดเท่าที่ผม เคยเล่นมาคุณลิดนะครับ ทาเนติครับให้ดูจังหวะโอ้โหเฮ้ย speed เร็วมากครับ จ่ายบอลขึ้นหน้ามาที่เคซ่าครับ เอาละโอ้ไปวิ่งสะดุดทำไมล่ะน้องเอ้ย เจอราร์ด ไม่ได้ขึ้นเยอะนะ ผมว่าไอตัวซาเนติไม่ได้บุกไม่ได้บุกหลุดลุ่ยนะครับตัวนี้ ไม่ได้บุกหลุดลุ่ยเลย จังหวะที่ จับบอลแล้วเพื่อนมักจะวิ่งแทรกให้แทงทะลุช่องมาให้ เดี๋ยวดูว่าจะบุกอีกหรือเปล่าในจังหวะต่อไป นี่ครับโอ้โห ตัดหน้าเลย ที่สำคัญคือ skill move นะครับ อืม นะได้ฟาวครับ ดูเนม่า โค้งโค้ง แว็บ โอ้โห ของจริงสุดๆรูปสวย อีกตัวหนึ่งที่ยิงดีก็สตีเฟนเจอราร์ดครับ ยิงดีมาก แต่เขาเน้นบุกไปทางด้านบนซะส่วนใหญ่เนี่ย ยังไม่เห็นความสามารถซาเนตินะครับ โอ้เนม่ากำลังหลุดเลยครับ ส่งโรนัลโดมาบดหน่อย แล้วแต่ซาเนติ speed เร็วมากครับ เร็วจริงๆเดี๋ยวเราใช้ซาเนติขึ้นบุกดูนะครับ ดูการเปิดบอลของซาเนติครับ โรนัลโดมาแล้ว โอ้โหเปิดเอาเอาใหม่ โอ้โห เปิดดีจัด อือหือ ทันไหม โอ้โหไม่ทันแต่เซฟ โอ้โห อีวิ่งไม่ทันเฉยเลยครับ ไกเซโด มาที่ซาเนติ จังหวะคลองบอลตัวใหญ่ด้วยนะครับ หลบได้ หลบได้ ยิงได้โอ้โหซาเนติ นึกว่าปีกนะผู้ชม เปิดบอลเตะมุม ได้เรื่องอยู่ครับ อันนี้จุดเด่นเขาอยู่แล้วนะเรื่องเตะมุมเนี่ย อึ้ง โอ้โหสองแอสซิสต์ ซาเนติครับ เปิดแม่นมากเตะมุมเนี่ย โอ้ดีขึ้นเยอะเลยหลังจากที่ผมเปลี่ยนไอ้วิงแบ็กใหม่เนี่ยเป็นซาเนติเนี่ย คนนี้เล่นบอลสวยดีนะ นี่ถ้าไม่ใช่แบบสายดักบอลน่าจะโดนนะเนี่ย ปึ้ม โรนัลโด ซู โอ้แต่ภาพสวยมากรูปใหม่ที่เข้ามาอัปเดตมาใหม่สวยมากครับท่านผู้ชม เลือกใครดีเดี๋ยวบอกเลยผมมีในใจแล้ว สำหรับผมนะ สำหรับผมมีในใจเดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบกันครับสามตัวไอคอนที่เราจะต้องแลกด้วยปลอกแขนกัปตันทีมว่าเลือกใครดี นะครับ อ่ะเกมนี้จบกันไปเดี๋ยวไปดูกันครับเปรียบเทียบกันหน่อย อ่ะก่อนอื่นเลยผมขออนุญาตนะครับเพราะว่าทุกท่าน น่าจะอยากรู้ว่าตัวไหนเล่นสไตล์ไหนอะไรยังไงก่อนอื่นเลยเรามาเปรียบเทียบเรื่องของตัว เอ่อ work rate ค่าพลังต่างๆก่อนหนึ่งเลยคือตัวกองหน้าลาอูนะครับสไตล์การเล่นจะเป็นสายพริ้วๆซะหน่อยตัวอาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่รูปร่างพอเหมาะพอเจาะในการเล่นนะครับ work rate high medium ยิงเท้าซ้ายเท้าขวาดีหมดส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการเล่นแบบเอ่อ คุมบอลไว้กับตัว ครองบอลไว้กับตัว แล้วก็จ่ายออก แล้วก็วิ่งหาช่องเพื่อทำ ประตูนะครับ หาช่องดีเหมือนกัน แต่ว่าเลี้ยงจะเหมาะเจาะกว่า ถ้าเล่นคู่กับตัวที่หม่งได้ หรือว่ามีการจบสกอร์ที่ดี คิดว่าโอเคเลย หน้าเดี่ยวเฉยๆนะครับ ไม่ได้เปรี้ยงปร้างอะไรขนาดนั้น เพราะว่าพักบอลจริงๆก็รูปร่างไม่ได้ได้เปรียบฝั่งตรงข้ามสักเท่าไหร่นะครับ สตีเฟนเจอราร์ดครับ ตัวนี้เนี่ยผมบอกว่าเป็นตัวหนึ่งที่เป็นกองกลางมาตรฐานมาก รูปแบบเกมรุกเกมรับเล่นได้ดี Box to Box High High นะครับสำหรับ Work Rate รูปร่างดีครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม น้ำหนัก แปดสิบ นะครับ มี Long Passing มี Long Shot Taker ส่วนหนึ่งเลยที่ชอบมากๆคือการจ่ายบอล การจ่ายบอลด้วย skill boost ที่มันเป็น vision ตัวนี้ดีมาก ใครที่ชอบเล่นจ่ายบอลเร็วๆนะครับ จ่ายบอลเร็วๆ แล้วก็เป็นตัวที่เล่นรุกก็ได้ รับก็ได้ และยิงแถวสองได้โอเคเนี่ย ผมคิดว่าเจอราร์ดตอบโจทย์สำหรับแผนที่เล่น ซี เอ็ม สักสองตัวนะครับ น่าจะตอบโจทย์เลย ส่วนตัวนี้นะครับสำหรับผมเล่นได้ทุกแผน ความเร็วโคตรเร็ว ส่วนสูงมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว work rate ดีด้วยครับ มันเป็น high high ผมชอบ wing back ที่เป็น high high มาก leadership team player ดู speed ครับ speed ต้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บวก สามสิบสอง สองร้อย กว่า speed ปลาย หนึ่งร้อยสี่สิบ บวก สามสิบสอง ครับ และ crossing ตรงนี้คือจุดเด่นที่จำเป็นต้องมีเลยนะครับ นี่ครับ สี่ อย่างตรงนี้ short pass long pass vision crossing ตรงนี้ต้องมีเลยสำหรับ wing back ในยุคใหม่ ใครที่ชอบเล่นเปิดโหม่งต้องมีเลย แล้วดูครับ เกมรับไม่ได้แย่นะครับ heading อาจจะเยอะแต่ว่าจัมป์เนี่ยเสียเรื่องเดียวคือลูกกลางอากาศที่เขาตัวเล็กแล้วก็โหม่งได้ไม่ค่อยดีนักนะครับ นอกนั้นดีเลย เมื่อกี้พริ้วมากด้วยนะครับ เลี้ยงบอลอะไรก็ดีขึ้นไปยิงได้ด้วยในคลิป แต่ว่าท่านผู้ชมอาจจะเอ้ยไม่รู้ว่าควรจะมองยังไง เดี๋ยวเราลองเทียบค่าพลังให้ดูทั้งสามตัวนะครับ แล้วเราไปดูในห้องซ้อมสักนิดนึงว่าใครวิ่งเร็วกว่ากัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราเทียบให้ดูเลยสามตัวว่าใครวิ่งเร็วกว่า วิ่งแค่รอบเดียวพอเนาะ เพราะว่า สองสามตัวนี้เราน่าจะเห็นการเล่นกันเยอะแล้ว วิ่งจากตรงนี้ไปฝั่งตรงข้ามนะ หนึ่ง สอง สาม ไป ปื๊ด สามตัว แอด ปึ๊บ อ่ะ ตัวต่อไปเจอราร์ดอยู่ไหนนี่ อ่ะ ซันนิตี้ก่อนก็ได้ วิ่งธรรมดานะครับ ไม่ได้ใช้ skill หนึ่ง สอง สาม ไป ปื๊ดสำหรับผมนะ ถ้าสามตัวนี้น่าจะซานเนติเร็วสุดนะ ด้วยความที่รูปร่างเขาเล็กด้วย เจอหลาดครับ แต่รูปร่างดีสุดนะเจอหลาด ไป เออ โอเค อ่ะ นี่คือสามตัว อ่ะ เรามาดูในส่วนของค่าพลังนะครับ ในส่วนของค่าพลัง เพราะว่าอยากจะดูให้เห็นชัดๆเลยว่า ค่าพลังในเกม พอเทียบกันแล้ว แม้ว่ามันจะคนละตำแหน่งนะ ต้องยอมรับว่ามันคนละตำแหน่งนะครับ อะไรที่เหมาะสมกว่ากัน โอ้โห บอกเลยนะ อือหือ อือหือ อันนี้คือค่าพลังเจอหลาดกับลาอูนะครับ เจอหลาดกับลาอู ผม ให้เทียบตรงนี้ด้วย เพื่อเผื่อเป็นทางเลือก อันนี้คือโรนัลโด นะครับ โรนัลโดกับลาอู จริงๆเนี่ยผมบอกเลยนะ ลาอูดูจะดีกว่าด้วยซ้ำครับ นะครับ มันไม่ได้ เนี่ยดู ดูดิ ลาอูดูจะดีกว่านะ อ่า แต่รูปร่างเสียเปรียบนะครับ เอาไปดูซาเนติหน่อย ซาเนติกับลาอูซะหน่อยครับ โทษทีเดี๋ยวเมาส์ผมมันเบิ้ลนะ มันติดติดขัดขัดอยู่ ความเร็วครับ เร็วกว่าราอูนะ เราเทียบกับกองหน้าเพราะอะไร เราอาจจะได้เจอกองหน้าในการวิ่งแข่งนะครับ นี่ครับ แต่จ่ายบอลอะไรเหนือกว่าเยอะนะครับ เลี้ยงบอลดีกว่าด้วย เหลือเชื่อนะ reaction เยอะกว่า เรื่องเกมรับมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่เนี่ยถ้าเจอลาอูมง สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้นะครับ อ่า ประมาณนี้เทียบให้ดูคร่าวๆ เพราะจริงๆ สามารถเข้าไปเทียบในเว็บได้ ไม่ว่าจะเป็น FIFA Render หรือ FIFA Price สามารถเข้าไปดูกันเองได้นะครับ เรื่องของค่าพลัง มาสรุปเลยสำหรับผมนะ สำหรับผมนะครับ ทั้งสามตัวนี้ถ้าจะให้ผมแนะนำว่าจะเลือกใครไปต่อดี ผมจะแนะนำแค่สองตัว ผมจะตัดลาอูกอนซาเลสทิ้ง ผมจะเลือกซาเนติหรือเจอราร์ด ซาเนติมาเป็นอันดับหนึ่ง และเจอราร์ดเป็นอันดับสอง ลาอูเป็นอันดับสามนะครับ เพราะว่าอะไรส่วนหนึ่งเลย ถ้าเราไปดูกันจริงๆแล้วนะครับ เรามาดูในนี้ อ่า ใน Exchange นะ เอ่อ Wing Back เนี่ยมันมีตัวที่สามารถเล่นแทนซาเนติได้คือฟริมปงครับ ถามว่าดีกว่าไหม สำหรับผมไม่เลย Work Rate เป็น High Medium ตัวเล็กกว่า ซาเนติอีก ไม่ตอบโจทย์เรื่องลูกโหม่งเด็ดขาดตัวเล็กมาก จ่ายบอล เอ่อ จ่ายบอลส่งบอลอะไรก็ผมคิดว่าซาเนติดีกว่า speed ก็ดีกว่านะครับ แต่ เอ่อ เนี่ยเฟอร์นันเดสอะผมว่าเล่นแทนเจอราร์ดได้ครับ เฟอร์นันเดสเนี่ยเท้า ห้าห้า แต่ว่ามันเป็น สาม ดาวนะครับ work rate high high เหมือนกัน มี long shot มี playmaker ซึ่งณตรงนี้เนี่ย ค่าพลังต่างๆ เล่นแทนเจอราร์ดได้ และคิดว่าหาไม่ได้ยากขนาดนั้นด้วยสำหรับตัว ซี เอ็ม นะครับ นะตัว ซี เอ็ม นะครับ อ่ะเราไปดูในตัวระดับท็อปบ้าง อ่ะตัวระดับท็อปมีใคร ที่เป็น Pioneer และเล่นได้มั่ง อ่ะตรงนี้ไม่มี นะครับ ผมว่า เลือกแค่ในตัวของ กองหน้ามีใครบ้างในกองหน้ามีฮาแลนด์เอ่อมีตัวอื่นๆ มีโซคาตงโซคาเตสโรนัลโด คือจะอธิบายอย่างนี้ครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมเลือกที่จะ ใช้ราอูเนี่ย เมื่อเปลี่ยนภาพไปในอนาคต ผมคิดว่าราอูก็ไม่ใช่ตัวท็อป ไม่ใช่ตัวท็อปในตัวที่เป็นระดับไอคอนอยู่แล้ว แล้วก็สามารถหากองหน้าในยุคปัจจุบันเล่นแทนได้ ผมคิดว่าเปิดเซิร์ฟมาในอนาคตเนี่ย มันจะมีตัวกองหน้าให้เล่นกิจกรรมเยอะ และลาอูจะไม่มีความจำเป็นในตอนนั้นอีกต่อไปนะครับ ส่วนซานเนติเนี่ยเป็นวิงแบ็กตัวท็อปที่ติด meta ตลอดเวลานะครับ และผมคิดว่าในในอนาคตมันก็ยังเก่งอยู่ ด้วยซานเนติตัวนี้เนี่ยมัน ครบเครื่อง แล้วก็ตัวที่ทดแทนเขาได้นะมีน้อยมากนะครับ มีน้อยมาก ถ้าในอย่างภาคนี้มีซานเนติก็จะมีแค่คาร์ลอส อัลเบโต ฟิลิปลามที่พอจะไหวกับซานเนตินะครับ ส่วนเจอราร์ดเนี่ยกองกลางผมคิดว่า ด้วยเกมที่เป็นตัว FIFA Mobile หรือจะเป็น อี เอ Sports เอฟ ซี ในภาคหน้าเนี่ย มันมีความ จำเป็นมากกว่า กองหน้าสำหรับกองกลางนะ กองกลางมีความจำเป็นมากกว่ากองหน้า แล้วก็วิงแบ็กตัวนี้ซานเนติผมคิดว่าดีกว่า ถ้าให้เลือกให้เลือกสองตัวนี้ ส่วนลาอูอ่ะผมมั่นใจว่าเปิดเซิร์ฟมาในอนาคต มีกองหน้าตัวใหม่ให้ท่านเลือกเพียบนะครับ ตัวเลือกเยอะมากๆนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการเลือกแลกปลอกแขนกัปตันทีมเร็วๆนี้ เพราะว่ากำลังจะครบกันทุกคนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแพ็คต่อเพื่อจะหากองหลังอย่างริคาโด คาวาโย แล้วก็จะหาจูดเบลลิงแฮม หรืออย่างน้อยก็ควรจะได้ทางด้านของเอ่อ ตัวอย่างเอนโซเฟอร์นันเดสจะได้ครบทีมสักทีสำหรับ การแลกเปลี่ยน Pioneer นะครับ รวมถึงโอนาน่าด้วยยังไม่ได้เลย เดี๋ยวจะพยายามแลกให้ได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ